มึงดูเวลิกลากกู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงตายแล้วมึงรู้ตัวปะเนี่ยฮะมึงรู้ตัวหรือเปล่ามึงตายแล้วเนี่ย เฮ้ยเพื่อนนายตายแล้วนะเพื่อน
ถามว่ากูซอนได้ไหมบอกเลยไม่ได้ <laughs> เหลืออะไรอะแทงมีแล้วเมดแล้วกัน เผาเผาเผา วาเลียวาเลียวาเลีย เฮ้ยทำไมมันเดินกันวะ เดินทำไมมันเดินงั้น เดินโค robot อะเดินอย่าง robot เลยอะ เฮ้ยทำไมมันเดินบักบักกันวะนะ เอ้าเฮ้ยทำไมมันใช้ skill เบลิกอะ ไอ้คูฟ่ามันคืออะไรวะ เอ้า <laughs> ไอ้ห่ามันคือกู <laughs> มึงมั่วแล้วไม่ใช่แล้วอีหลอก <laughs> เฮ้ยกูว่าทำไมมึงใช้เบลิกวะ <laughs> มึงเป็นคูฟามึงจะเบลิกไม่ได้ไอ้บ้า มึงจะมาเป็นเบลิกไม่ได้นะมึงเป็นคูฟานะเว้ยเฮ้ย <laughs> มึงดูเบลิกลากกู เฮ้ย เฮ้ยเบลิก มึงไม่ใช่เบลิกกูไม่กูว่า ดูอันนี้ มึงเป็นกูว่าไม่ใช่เบลิก <laughs> ดูมันไม่ใช่เบลิกแต่มันเป็นคูฟาแต่มันใช้ skill เบลิกเอ๊ะยังไงวะเนี่ยดูดิดูดิดู กูไม่เล่นได้เลย แม่งไง ดูมันจับเบลิก ดูมันใส่ skill เฮ้ยมึงตัวอะไรเนี่ยมึงตัวอะไรเบลิกเอาชุดคูฟ่ามาใส่เดี๋ยว
ไหน
ดูดิ
ว่า
ดู กูหลอนเลย What ไปแต่แล้วทำไมเบลิกกูกลายเป็นคูฟาวะเอามึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ เป่าแม่งไปเลยเป่าแม่งให้แตกไป ตายซะไอ้เบลิกตัวปลอมเบลิกมึงมาจะมาเป็นรูปลักษณ์คูฟ่าไม่ได้แต่เขาเป็นเบลิกนะ แม่งเป็นเบลิกจริงด้วย อะไรวะเฮ้ย มึงอ่ะมึงยืนเป็นซอมบี้เลยเออเอาไว้กูดูหน่อยนี่ไงนี่ไงเบลิก โอ้แม่งใช้ skill เบลิกด้วยไอเวนแล้วดูแม่งตาย <laughs> ขนาดตายมึงยังยืนอะ เบลิก skin ใหม่นี่ไงเบลิก skin ใหม่มึง skin ใหม่ใช่ไหม มึง skin ใหม่ใช่ไหม กู skin ใหม่มึงเอาไฟกูไปแดก เบลิกมึงเอาไฟกูไปแดกไม่มึงดูความเผาไหม้ความเผาไหม้ ความเผาไหม้ ไฟมันร้อนนะน้องไฟมันร้อนนะน้องกวาดเรียบ ตอนแรกมันกวาดล้างไม่ใช่เหรอมันเปลี่ยนเป็นกวาดเรียบแล้วเหรอ กวาดล้างน่าจะสะอาดไปขอกวาดเรียบก็พอนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นเนี่ยสาธุไปเลยถูกหวยแน่ เฮ้ยไปแก เผาไปก่อนเผาอย่างต่อเนื่องกูเผาอย่างต่อเนื่องกูนักวางเพลิงกูนักวางเพลิง กูนักวางเพลิงกูนักวางเพลิง นี่คือนักวางเพลิง กูไปไหนฮะไอเบเลฟาไอคูเลลิก ไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้วโอ้ my god เรียบร้อยแตก แน่นอนเรียบร้อย นี่ครับคูเลลิก <laughs> คูเลลิก <laughs> เฮ้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้ซอมบี้ มึงโอ้ยชุดใหญ่เลยนะมึง <laughs> ตาเดินแม่งโคตรโจ robot อะ ตาเดินแม่งโคตร robot อะ <laughs> ขนาดตายมึงยังยืนเฮ้ยมึงตายแล้วมึงรู้ตัวไหมเนี่ยฮะมึงรู้ตัวหรือเปล่ามึงตายแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเพื่อน นายตายแล้วนะเพื่อนฮัลโหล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  <laughs> กูเลลิกกูเลลิกกูเลลิกเผาซะนี่ไงถาวันแพ้ไฟนะครับถาวันแพ้ไฟมึงมานี่มึงมานี่กันมึงมานี่เผาแม่งเลย เร็ว อย่างชอบ ไอ้ไล่มันไป Mobile Legends เวอร์ชันไหนเนี่ยเอ้ย <laughs> เพื่อน <laughs> ไหนตายแล้ว คูเลลิก <laughs> โอ้ กูนึกว่าไมเคิลแจ็คสันครับบูโน่เร็วๆรีบจบกูหลอน <laughs> เจ้าท่าเดินว่ะโอ้ยดูแม่งดิ skill มึงไม่ได้จับ <laughs> skill มึงต้องยืดแล้วก็ตบอัดกำแพง มึงมาจับได้ยังไงมึงไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้ยมันตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรพี่เบ้าพี่เบ้าตัวอะไรอ่ะโอ้ยแม่งหายไปแล้ว โอ้ย ดูมันดูมัน มึงยังไม่จบมึงยังไม่จบ ไอ้หุ่นยนต์ เฮ้ยเดี๋ยวยิงกูได้ไหมกูขอสำรวจก่อน เดี๋ยวมึงยิง skin อะไรของมึงวะเนี่ยเท่าไหร่ครับ skin อันนี้น่าจะประมาณ20,000 เพชรถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้การแข่งขันที่ฮาทั้งประเทศ <laughs> โอ้ยตายแปดแล้วเรียบร้อยเกมเผ็ดอะไรวะเกมพลิกฮะ <laughs> อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ยแต่แล้วเดี๋ยวรอมา <laughs> มึงจะเป็น roam หรือมึงจะเป็นแทงก็ได้แต่มึงจะเป็นเบลิกไม่ได้ ปวดท้องจริงก็ดูท่าเดินมาดิ โอ้ยพอก่อนไม่ไหวอ่ะ โอ้ยแต่แล้วจะเป็นเบลิกได้ยังไงฮะ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่นอน มันดันมาแล้วอ่ะมันดันมาแล้วโอ้ย นี่มันคือมึงจะเอาอะไรสักอย่างอ่ะมึงจะเป็นอะไรอ่ะคูฟ่าหรือเบลิก เอาสักอย่าง เป็นการบั๊กที่โคตรน่าตกใจ วงการเบลิกต้องสั่นสะเทือน โอ้ยเนาะ โอ้ยแต่แล้วปวดใจว่ะ